โอเคครับผมสวัสดีครับผมวันนี้ Trip of Life มาที่ BM อีกแล้ว ก็อยู่กับ BMW R18 โฉมใหม่ เดี๋ยวเรามาพบกับพี่ต้อมด้วยครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันอีกรอบเนาะกับ Trip of Life
ใช่ ครับ ตอนนี้เป็น R18 ตัวไหนครับพี่
ตัวนี้คือ R18 Transcontinental หรือเราเรียกกันสั้นๆ ในประเทศไทยเราจะเรียกกันตามโค้ดมันก็คือ TC ในโมเดลเนี่ยครับในตัว R18 ที่เป็นแพลตฟอร์มใหม่คำว่าแพลตฟอร์มใหม่ในที่นี้ก็จะมา 2 ตัวก็คือเป็นรุ่นที่มีกล่องข้างนะครับ เรียกว่า side panel ที่ทำออกมาเนี่ยที่แตกต่างจาก
อ่า
R18 ตัว pure ตัวคลาสสิกมาค่อนข้างเยอะนะครับ ความแตกต่างตั้งแต่กล่องด้านข้างกล่องด้านหลังนะครับ
อืม กล้องหลัง
มีพนักพิงสำหรับคนซ้อน เพิ่มระบบ Entertainment เข้ามานะครับ ก็คือเพิ่มฟังก์ชันด้วยในฟังก์ชันไม่ว่าจะเป็นหน้าจอที่เป็น
อืม
10.5 เนี่ย เป็นหน้าจอที่ค่อนข้างเป็น TFT ที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ แต่ว่าก็ยังให้ลักษณะของการที่เป็นยังมีกลิ่นอายของความเป็นคลาสสิกอยู่
อ่า
โดยที่เขาผสมกับตัวใหม่เข้าไปแล้ว ก็คือในระบบเนี่ยก็จะมีทั้งวิทยุ AM FM นะครับ มี GPS มีการรับสายโทรศัพท์นะครับ แล้วก็มีการต่อเข้ากับระบบของโทรศัพท์ที่ทำให้เราเชื่อมต่อกับเพลงกับบลูทูธทุกอย่างเข้าในนี้ได้
อืม อ่าในตัวนี้หน้าจอเป็นภาษาไทยหมดแล้ว
ตัวนี้อัปเกรดเป็นภาษาไทยใช่ครับ ลูกค้าสามารถเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษได้ ตัวนี้ราคา 1,640,000สำหรับตัว TC นะครับ แล้วก็จะเป็น
อ่า
1,500,000สำหรับตัว Backer
แบ็คเกอร์อื
Backer ก็คือพูดง่ายๆ
ม
Backer จะเหมือนกับ TC ในค่อนข้างที่จะมีลักษณะ similar คล้ายกัน ไม่มีกล่องหลังนะครับ เบาะเขาจะเพรียวกว่า แล้วก็ถอยไปลึกกว่านะครับ
อืม
ชิวหน้าเหมือนกัน ตัวชุดหน้ากากเนี่ยเหมือนกัน แต่ว่าทุกอย่างจะเป็นสีดำเขาจะเป็นดำหมดเลย เครื่องยนต์ก็จะเป็นสีดำนะครับ
อืม
ชิวหน้าเขาจะเตี้ยกว่า เพราะตัวนี้จะให้มันเป็น Grand Touring มากกว่า จริง ๆ มันคือ American Touring ตัว B เราเรียกว่า Backer Backer จะมีแค่กระเป๋าด้านข้าง ไม่มีกล่องหลัง
ไม่มีกองหลัง
นะครับ กระเป๋าด้านข้างไซส์เท่ากัน แล้วตัว N
บอกเพียวกว่า
เบาะยาวกว่าของเขา แล้วก็ไม่ใช่เบาะที่เป็นความร้อน ตัวนี้เป็น heat seat นะครับ ตัวนี้ก็คือคนนั่งคนซ้อนเนี่ยจะได้เบาะอุ่นไปด้วยในตัวนะครับ
อ่า
ซึ่งประเทศไทยเราคงจะนับครั้งได้ในการใช้งาน
อย่าแทบไม่ได้ใช้
แต่ลูกค้าส่วนใหญ่จะประทับใจเบาะตัวนี้นะ ลูกค้าที่ได้ลองนั่งนะครับ
อืม
เพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างจะนั่งสบาย
สบายครับ
คนซ้อนคนขี่เนี่ยนั่งสบายมาก เขา support เราได้ดี
คือถ้ามีอีกชั้นหนึ่งอะหลับได้เลยนะผม
ก็ ไม่เน้นหลับเราเน้นตื่นเต้น คือเทคโนโลยีที่ให้มานะครับก็คือยังคงอิงมาตรฐานความเป็น R18 ที่เรามีระบบต่างๆที่ยกมาจาก GS นะครับก็คือมาอยู่ในนี้มีแต่ที่เพิ่มเข้ามาก็คือตัว
อืม
Active Cruise Control นะครับซึ่งจะทำหน้าที่ตอนที่เราเริ่มใช้โหมด Cruise Control
อ่า
สามารถกดระยะ ได้เพราะรถเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์ที่อยู่ด้านหน้านะครับ
เพราะปกติเราจะใช้ cruise control โดยที่เราก็ต้องคอยเบรกเอง
กะเองไอเนี่ยรถกะให้ก็คือดึง
แล้ว
ความเร็วให้ดึงระยะของเครื่องยนต์ให้
ถ้าข้างหน้าไปก็ตามเหมือนรถยนต์แล้วตอนนี้
ใช่ครับก็กลับไปก็คือดึงมาจากระบบของรถยนต์คือตัวเนี้ยค่อนข้างจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ subframe ด้วย frame เนี่ยช่วงแผงคอเนี่ยเขาแก้ไขใหม่นะครับ subframe หลังเปลี่ยนใหม่เพื่อให้เขาสามารถรองรับน้ำหนักได้เพราะรถตัวเนี้ยน้ำหนักมากที่สุดในบรรดา R18 ด้วยกันทั้งหมดคือ420กิโล
อืม
ยังไม่รวมน้ำมันนะ ซึ่งถามว่าน้ำมันนะโดยบวกลบโดยเฉลี่ยก็ประมาณ10กิโล12โล ถามว่าน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นแก้ไขด้วยระบบการ ทุกอย่างนัดก็เคยขี่ R18 แล้วนะครับก็จะรู้ว่า
อ่า
ตัว R18 อะแรงบิดเข้ามาเยอะ
อ่าใช่
ความเร็วเข้ามารอบสูงสุดในมาถึงความเร็วสูงสุดในรอบที่ต่ำกว่าคือเครื่องยนต์ของ
เนี่ย
R18 สามารถทำ speed ได้ในระดับที่แบบทรงตัวได้ดีเลยแหละก็คือ มีเคลมกันถึง200นะครับถามว่าในการขี่ถึง200กิโลเมตรเนี่ยก็คงไม่ใช่ความเร็วที่เราสามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวัน
ด้วยสไตล์รถด้วยไม่ค่อยได้ใช้ขนาดนี้หรอก
ใช่ครับ คือตัวนี้มันให้ชิลที่ตัดลมมาให้มันก็ ทำให้การมุดในการสร้างอุโมงค์ลมของตัวรถเนี่ยค่อนข้างจะดีแล้วก็ ergonomic ที่เขาดีไซน์ออกมาเราจะเห็นความลู่หลังอ่ะค่อนข้างเยอะแต่รถทรงนี้ก็ไม่ใช่รถที่ขี่เร็ว ใน performance นะครับ
ใช่ครับ เดินทางไกลสบาย
ใช่ครับเน้นเรื่องของการเดินทางมันเป็นเขาเรียกว่าดีไซน์ของมันคือ American Touring Design ดังนั้นมันจะดึงไปที่การเดินทางแบบคนตัวใหญ่ๆเดินทาง พักเท้าไม่เหมือนนะครับเปลี่ยนชุด floorboard ทั้งหมด แม้กระทั่งเกียร์นะครับก็จะกลายเป็นเกียร์สับและหน้าหลังอะไรเงี้ย
อืม
มีตัว บังลมด้านตรงหน้าขาให้นะครับล้อถูกเปลี่ยนไปเป็นล้อแม็ก พื้นที่ด้านข้างที่เราเห็นเนี่ยอย่างกล่องเนี่ยไซส์ด้านข้างเนี่ยตัว side panel ความจุของกล่องอยู่ที่27 ลิตร แต่เมื่อรวมลำโพงที่พอปิดฝาแล้วเหลือประมาณ 26.5 นะครับ
อืม
กล่องหลังก็น่าจะได้หมวกกันน็อกแบบ full face
สองใบได้ไหม
ไม่น่าถึงนะเพราะว่าเขาจริงๆเขาจะเน้นไปที่การลู่ลมเขาเลยไม่ได้ทำออกมาให้ใหญ่
อ่า แล้วตอนนี้บ้านเราคือสีดำอย่างเดียว
สีดำใช่ครับตอนนี้ในบ้านเรามีตอนนี้มีอยู่ในประเทศไทยอ่ะถ้าถามว่ารถที่ขายออกอ่ะไม่น่าเกิน10นะ
นะครับ
ไม่น่าเกิน10แต่รถเนี่ยจะทยอยมา ประมาณมีนา เพราะว่าเป็นที่ต้องการของตลาดอยู่เหมือนกัน
แล้วตัวสีที่เป็นอย่างตัวโชว์ในงาน
สีพิเศษครับ ตัวนั้นเป็นออปชั่น 719
ก็ต้องอันนั้นก็ต้องเพิ่ม
ยังไม่แสดงออกมาเป็น mass อะยังไม่ได้ทำออกมาเป็น mass แต่เป็นสีที่เขาใช้โปรโมทมันจะเหลือบน้ำเงินเหลือบม่วง
หลักๆก็คือจะเป็นสีดำอย่างเดียว
เวลาวิ่ง ของประเทศไทยเราจะให้มาเป็นซึ่งออปชันในประเทศไทยที่ให้มาตอนนี้ก็คือถือว่าเป็น full option ที่สุดแล้วนะครับ เพราะบางประเทศเนี่ยเขาก็ตัดระบบไอตัว
อืม
ACC Active Cruise Control ออก เขาก็จะไม่ได้ให้แต่ประเทศไทยเราได้ในตัวที่เป็น full option ในราคา 1,645,000 กับ 1,500,000 ในตัว Blacker นะบางทีลูกค้ารู้สึกว่าอีก140,000อ่ะ
อ่า
มาตัวนี้
เอานี่ดีกว่าเอาเพิ่มนี่มาเลย
คุ้มกว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่
เพราะจะไปซื้อเพิ่มที่หลังก็
เกินครับ เกินแน่นอน คือมาตรฐานเขาค่อนข้างจะถือว่าดีที่สุดแล้วที่เหลือก็คือเติมออปชันเติมฟังก์ชันนู่นนี่นั่น เปลี่ยนสไตล์ของรถอะไรเงี้ยตัวนี้ไฟหน้าจะไม่เหมือนกับ R18 ตัวเก่าแล้วเปลี่ยนไปละ
อ่าใช่
เปลี่ยนไฟหน้าไปละ แล้วก็ที่เพิ่มเข้ามาคือช่วงล่างถ้าเปรียบเทียบกับตัว R18 ตัว Pure กับตัวคลาสสิกนะครับ ตัวนี้ช่วงล่างเป็นออโต้
อืม
คือแต่ตอนนี้ถ้าถามว่าถ้าเกิดอาจจะเปลี่ยนไปตามโหมด ในการทำ Rain Road Rock ก็คือยังมีคงมีโหมด Riding เนี่ยอยู่ประมาณ 3 โหมดเหมือนเดิม แต่ปรับน้ำหนักตัวค่า preload เนี่ยจะปรับตามน้ำหนักของคนซ้อนด้วย
ก็คือทำงานคล้ายๆกับตู้ GS
พวก GS ใช่ แต่เป็น GS ในโหมดออโต้
อ่า
ใช่ ดึงขึ้นแข็ง on อะไรเงี้ย ก็จะมีโหมดเรื่องการขับขี่ด้วย ถ้าเปลี่ยนแล้วรถอาจจะกระชับขึ้นหรืออะไรเงี้ย ระบบเบรกอะ R18 เป็นรถที่เราเคย test เบรกกันมาหลายครั้งแล้วเนาะ ก็จะเห็นว่ามันเบรกอยู่ ในน้ำหนักขนาดนี้ก็ยังเชื่อว่าเบรกได้ดีเหมือนเดิม
เพราะเป็น ABS ด้วยพี่ตัวนี้เป็น ABS Pro ด้วย
ABS Pro ครับ ใช่
ถ้าคนใช้ BM อยู่จะรู้ว่า ABS Pro มัน
คือในการเบรก
ดี
ของ BM อ่ะ B เบรกหน้า ระบบสมองกลจะไปสั่งให้เบรกหลังเบรกลงเท่าๆกันกับเบรกหน้าให้หมุนช้าเท่ากัน เพราะฉะนั้นเหยียบเบรกหลัง เราเหยียบแป้นเบรกหลังก็ดึงหน้าเท่าๆกับล้อหลัง
เอาเป็นว่าถ้ามีให้ test เมื่อไหร่เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกที
เดี๋ยวแจ้งครับ เดี๋ยวแจ้ง เดี๋ยวแจ้ง ก็อยากให้ได้ลองแหละ เพราะว่ามันก็เป็นรถที่พูดถึงว่าน่าใช้ในการเดินทางในลักษณะที่เป็น cruiser touring นะครับ
ใช่ครับงั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมวันนี้ก็ขอลาพี่ต้อมไปละ
ครับ เจอกันคันต่อไป
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ